สวัสดีเจ้า เจ้านางลำดวน ลูกกิ้ง เป็นประธานกลุ่มโอกลุ่มโอท็อปของวิสาหกิจชุมชนน้ำว้าเจ้า อยู่บ้านเลขที่แปดสิบหกหมู่สองตำบลจอมแก้วอำเภอแม่ลาวเจ้า
การผลิตและจำหน่ายสินค้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนามว้า เริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยมีสมาชิกแรกเริ่มในการจัดตั้งกลุ่มจำนวน สามสิบ ราย จากการรวมกลุ่มกันในชุมชน ตำบลจอมหมอกแก้ว อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย ช่วงเริ่มต้นการดำเนินงานของกลุ่ม ได้ทำการผลิตข้าวแต่นน้ำแตงโม และแปรรูปกล้วยตาก
Gets kick.
การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เน้นการแปรรูปด้วยกรรมวิธีธรรมชาติ ใช้ภูมิปัญญาในการผลิตทำให้มีรสชาติและเนื้อสัมผัสที่อร่อย เป็นความแตกต่างจากผลิตภัณฑ์แบรนด์อื่นๆ ทำให้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มได้รับการคัดเลือกให้เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนของดีประจำอำเภอแม่ลาว และของดีประจำจังหวัดเชียงราย มีการนำสินค้าร่วมออกบูธออกงานโอท็อปต่างๆ มีผู้ที่สนใจนำสินค้าไปวางขายตามร้านค้าของฝากขึ้นชื่อ จึงทำให้สินค้าเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยม ทำให้มียอดสั่งซื้อเข้ามาจำนวนมากและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย อาทิเช่น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ลาว ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ลาว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงราย มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เป็นต้น กลุ่มมีการบริหารจัดการกลุ่มตามหลัก ห้าก คือมีการรวมกลุ่มจำนวน แปด ท่าน มีกรรมการ มีกฎระเบียบของกลุ่ม มีกองทุน โดยการระดมทุนจากสมาชิก มีกิจกรรมกลุ่ม คือการผลิตสินค้าอย่างสม่ำเสมอ และมีการวางแผนร่วมกันปฏิบัติอย่างชัดเจน มีกิจกรรมที่ครอบคลุมซัพพลายเชนสินค้าเกษตร ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงผลิตสินค้าอย่างสม่ำเสมอ มีการวางแผนร่วมกัน เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติอย่างชัดเจน โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของกลุ่มอย่างต่อเนื่อง และแสวงหาความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายภายนอก ไม่ว่าจะเป็นธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงราย มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ทางกลุ่มจึงเห็นโอกาสในการเติบโตของผลิตภัณฑ์ และเห็นถึงประโยชน์ที่สมาชิกจะได้รับ รวมถึงพื้นที่ของจังหวัดเชียงราย เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ สามารถเพาะปลูกกล้วยน้ำว้าได้ตลอดปี จึงมีการส่งเสริมให้สมาชิก ปลูกกล้วยน้ำว้าด้วยระบบเกษตรปลอดภัย และส่งผลผลิตคุณภาพให้กับกลุ่ม เพื่อนำมาแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่ม สร้างงาน สร้างรายได้ สร้างความยั่งยืนให้ชุมชนต่อไป นอกจากนั้น การดำเนินงานของกลุ่มยังยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่มีการบริหารจัดการอย่างยั่งยืน มีคุณภาพชีวิต ควบคู่กับการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกร เพาะปลูกกล้วยตามพื้นที่เพาะปลูกต่างๆ พร้อมให้คำแนะนำ การดูแลรักษา และรับซื้อผลผลิตอย่างเป็นธรรม ทั้งนี้ยังมีการส่งเสริมนำส่วนที่ย่อยสลายได้ เช่นเปลือกกล้วย มาทำปุ๋ยหมัก จุลินทรีย์ เพื่อใช้ในภาคการเกษตร ลดต้นทุนตามหลัก Zero Waste ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนอย่างสูงสุด วิสาหกิจชุมชนน้ำว้า ได้เข้าร่วมโครงการกล้ายั่งยืน จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เพื่อถ่ายทอดความรู้และขยายโอกาสทางอาชีพ ให้ชุมชนและผู้ที่สนใจ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ดูงาน และผลักดันสู่การจัดกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชน กระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก ให้ประชาชนในพื้นที่มีรายได้มั่นคง และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป ขอบคุณค่ะ